สวัสดีครับ ผมนายสุรพงษ์เลิศดุตชานนท์ครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ ตอนนี้ทำงานเป็น content creative ครับ
สวัสดีค่ะ กอยค่ะสศิธรถาพยอมค่ะ online content writer ค่ะ
ปภาวลิลีนวรัตน์ชื่อเล่นชื่ออิมค่ะ ปัจจุบันทำ graphic designer ค่ะ
สาขาวิชาโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีของเราก็จะเรียนทางด้าน graphic design มีกึ่งนิเทศด้วยครับ มีตัดต่อด้วย มีเรียนเสียงด้วย แล้วก็มีการตลาดด้วยครับ จบมาของผมตอนนี้ก็เป็น content creative ก็ไปได้หลายอย่างเลยฮะ จะไปตัดต่อก็ได้ ไป sound design ก็ได้ ทำเว็บก็ได้ ทำกราฟิกก็ได้ครับ
จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ คอนเทนต์ก็ได้ก๊อปปี้ก็ได้ กราฟิกก็ดีเลยค่ะ คือมันทำได้หลายอย่าง
หรือจริงๆแล้วเราสามารถประยุกต์ไปเป็นสื่อของทางทีวีหรือวิทยุอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะมีความรู้ในเรื่องของโซเชียลแบบ เต็มๆ
สาขาเนี้ยนอกจากจะสอนทำหนังแล้วก็ทำ motion แล้วอะยังสอนการตลาดด้วยค่ะเพื่อนำมา เป็นจุด ขายให้กับสิ่งที่น้องสร้างขึ้นได้
เป็นคนชอบสังเกตครับ สังเกตปัญหานู่นนี่นั่น แล้วเราจะอยากแก้มัน พอเราอยากแก้มันปุ๊บ เราก็อยากทำด้วยตัวเอง เราเลยมาเรียนสาขานี้ สาขานี้ก็จะตอบโจทย์มาก ให้เราผลิตสื่อของเราเอง ทำกราฟิกของเราเอง แก้ปัญหาของเราเอง
จริงๆ น่าจะเหมือนคนในยุคนี้หลายๆ คนเลยอะค่ะที่ส่วนใหญ่ก็อยู่กับโซเชียลมีเดียอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคอนเทนต์ต่างๆในตามโซเชียลที่เราเสพอยู่แล้วแล้วเราก็ชอบด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าด้วยไลฟ์สไตล์แบบนี้ของเราอยู่แล้วอะน่าจะมีข้อได้เปรียบของกว่าคนอื่นด้วยที่เราได้เรียนในคณะที่เกี่ยวกับการทำสื่อในด้านออนไลน์แล้วแล้วเรายังมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบเสพงานในอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ด้วยอะค่ะก็เลยคิดว่าเหมาะกับตำแหน่งและอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ค่ะ
จริงๆเราเป็นคนชอบดูงานดีไซน์ค่ะ พวกงาน art งานศิลปะอะค่ะ เราสามารถตัดสินใจซื้อของสิ่งหนึ่งเพราะว่าดีไซน์มันสวยอะไรแบบนี้เลยค่ะ อย่างเวลาเราไปเที่ยวมุมนี้ถ่ายรูปแล้วดีเขาสร้างมาให้เราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คืองานออกแบบที่มันใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ
ก็ไม่ต่างมากครับ เพราะตอนเรียนเราก็ได้รับโจทย์มาอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะตอนก่อนจะมาเป็นออกมาเป็นผลงาน เราก็ต้องรวมทีมกันว่าปัญหามันคืออะไร เราจะแก้มันยังไง ตอนไปทำงานก็ไม่ต่างกันเลยครับ เหมือนเราได้โจทย์มาจากอาจจะเป็นหัวหน้าหรือพี่ทำงาน เราก็ทำงานออกมาให้ดีที่สุด โดยการที่เอาวิชาที่เราเรียนมากับประสบการณ์ทั้งหมดมาแก้ปัญหาตรงนั้นครับ
ส่วนที่เหมือนก็คือเรื่องขั้นตอนการทำงานอะไรแบบนี้ค่ะคืออย่างที่บอกว่าเราอะเรียนแล้วตอนเราเรียนเราได้ทำจริงพอไปทำงาน เราทำคล้ายๆกันกับที่เรียนเลยค่ะสิ่งที่ต่างกันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบค่ะพอทำงานแล้วมันรับผิดชอบมากกว่าเรื่องของตัวเองแล้วอะค่ะตอนเรียนมันเหมือนแค่ถ้าเราส่งงานผ่านก็คือเราผ่านหรือถ้าเราไม่ส่งงานเราก็สอบตกไปคนเดียวไม่น่ามีใครเดือดร้อนมากไปกว่าตัวเราเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรื่องทำงานก็อาจจะพังไปทั้งองค์กรเลยก็ได้ถ้าเราทำงานพลาด
ต่างอยู่นะคะ เหมือนพอเราทำงานนะคะสิ่งที่เรารับผิดชอบอะเราต้องรับผิดชอบงานของตัวบริษัทที่มันจะใหญ่มากขึ้นนะคะคือตอนเรียนอะเรารับผิดชอบแค่ตัวเอง คือที่ SMT อะค่ะเราได้เรียนการออกแบบสื่อหลายแบบมากๆบางทีเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไรหรือเราทำอะไรได้ดีถ้าเรายังไม่ได้ลองค่ะก็อยากให้มาลองที่นี่กันนะคะ
สาขานี้น่าสนใจมากครับ เพราะสาขานี้ให้เราผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์และมองถึงปัญหาทุกวันนี้ได้ครับ เราสามารถแก้มันได้ และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ฮะมันตอบโจทย์ครบทุกอย่างเลยครับ
ถ้าสนใจทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะมันเหมาะมากๆเพราะว่าจากที่เราเรียนมาเองอะเรารู้เลยว่ามันตอบโจทย์มากๆวิธีการเรียนอะมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือว่าอ่านหนังสือแล้วมาสอบเงี้ยค่ะเราได้ลองทำเองหมดทุกอย่าง